สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวไอเทมทั้งหมดใน map evade กันนะครับ เป็นอุปกรณ์ในเกมนะครับ อุปกรณ์ทั้งหมดเลยนะครับ ที่สามารถใช้ได้ใน map นะครับข้างหลังนี้วุ่นวายมากเลยนะโอเคช่างมัน เราไปดูชิ้นแรกกันเลยดีกว่า ชิ้นแรกก็จะเป็นประเภทไฟนะครับ เอ่ออันแรกเป็นไฟฉายพื้นฐานธรรมดาเลยครับ ไม่มีอะไรพิเศษ อันที่สองก็เป็นโคมไฟนะ มันจะสว่างรอบๆตัวนะอันนี้ ต่อไปเป็น Night Vision มันจะสามารถมองเห็นได้ในตอนกลางคืน ก็มีประโยชน์มากๆ ต่อไปก็เป็นอ่าเป็นของติดตัวนะครับ อันแรกก็เป็นเข็มทิศ สามารถมองทิศทางได้ก็เป็นเข็มทิศธรรมดาเลย ไม่มีอะไรแบบพิเศษ อันต่อไปก็เป็นวิทยุนะสามารถสื่อสารกับคนที่มีวิทยุเหมือนเราได้ แบบ ไม่ต้องพิมพ์แชทอะโอเค อันต่อไปเป็นเวลาสามารถ อ่า สามารถรู้เวลาว่ามันจะจบตอนไหนครับ อันนี้ก็ดีอยู่ ผมชอบใช้ อันต่อไปเป็นเรดาร์สามารถตรวจจับพวกผีได้นะ มันจะ มันจะมีเสียง เสียงแบบดังมากๆอ่ะ แล้วก็มันจะกระพริบเร็วขึ้นนะ อันนี้ก็สามารถ อ่า สร้างตัวปลอมของเราขึ้นมาได้ อันนี้ดี มีประโยชน์นะครับ สามารถเอาไปล่อพวก อ่า พวกผีได้นะครับ เราไปช่องต่อไปกันเลย ช่องต่อไปเป็นอะไรวะ อ่า เป็นอุปกรณ์ติดตั้งนะครับ สามารถแบบ เออ ก็ติดตั้งกันไหนนะ อันแรกก็เป็นเบคอนนะ เป็น มันเหมือนเป็น มันเป็นแสงเฉยๆนะ ไม่มีอะไรพิเศษนะ แค่กระพริบกระพริบกระพริบเฉยๆอันต่อไปก็เป็นแท่งไฟธรรมดา สามารถติดตั้งได้นะครับ ถ้าเราเจอด่านของคืนอันเนี้ยก็สามารถติดตั้งได้มันก็จะสว่าง อันนี้ก็ดีอยู่นะ ต่อไปก็เป็นเซ็นเซอร์นะครับ ของชิ้นนี้จะเหมือนกับ อ่า เรดาร์เลยนะ เหมือนกันเลย แต่อันนี้สามารถติดตั้งบนพื้นได้ ก็ชิ้นต่อไปเป็น barrier นะครับ หรือว่าอุปสรรคนั่นเอง อันต่อไปนะครับก็เป็น barrier หรือว่าอุปสรรคนั่นเองนะครับ สามารถป้องกันพวกผีได้ชั่วคราวนะ ก็อันต่อไปก็เป็นโคล่า มันสามารถเวลาเราดื่มแล้วมันจะวิ่งเร็วขึ้น ชั่วคราว อันต่อไปก็เป็น teleport เป็นแท่น teleport นะ ของชิ้นนี้มันต้องใช้สองอันนะครับ ถึงจะใช้กันได้ หรือว่าถ้าเพื่อนเรามีอันนึงเรามีอันนึงก็สามารถใช้ร่วมกันได้นะ อันต่อไปเป็นกับระเบิด อันนี้ก็ถ้าถ้าพวกผีมันมาโดนมันก็จะติด slow นะ ถ้าคนโดนมันก็จะตายเลยนะ อันต่อไปเป็นแท่นแท่น speed นะครับ ถ้าเราไปเหยียบหรือว่าเพื่อนไปเหยียบก็จะวิ่งไวขึ้นเหมือนโคล่าเลยนะครับ อันนี้ดี อันนี้ดี แต่ว่ามันใช้ได้ชั่วคราว มันพังได้ด้วยนะ ก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด subscribe กันด้วยนะ